และภายหลังจากที่ชาวบ้านในตำบลสันทรายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่พบเสือโคร่งกัดวัวแล้วก็กัดควายของชาวบ้านนะคะจนเป็นที่หวาดผวาทำให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีล้านนาเองค่ะต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและแกะรอยเสือโคร่งตัวดังกล่าวซึ่งยังคงพบรอยเท้าที่ชัดเจนในพื้นที่ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
พื้นที่ 870,000 ไร่ของอุทยานแห่งชาติศรีลานนาครอบคลุมพื้นที่ป่าทั้งอำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวและอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เป็นป่าเบญจพรรณที่มีความอุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่าหลายชนิดใช้เป็นที่อยู่อาศัย แต่ไม่เคยมีรายงานการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ชุมชน กระทั่งวันที่ 29 กันยายนชาวบ้านห้วยซ่านตำบลสันทรายอำเภอพร้าวแจ้งว่าวัวของตนเองถูกเสือกัดและลากไปกินในป่า และยังมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนวัวและควายที่เลี้ยงไว้หายไปอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีผู้พบเห็นรอยเท้าและตัวเสือโคร่งจึงได้แจ้งไปยังอุทยานแห่งชาติศรีลานนาและได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอพร้าวเข้ามาตรวจสอบบริเวณหมู่ 2 บ้านดงป่าคาตำบลสันทรายซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่มีผู้พบเห็นรอยเท้าเสืออย่างชัดเจน ครับจุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าดอยห้วยป่ากล้วยหลิมกลวงครับทางเจ้าหน้าที่และคณะของเรากำลังติดตามดูรอยเสือโคร่งที่ชาวบ้านได้แจ้งเอาไว้นะครับเพื่อพิสูจน์ทราบว่าเป็นรอยเสือโคร่งจริงหรือเปล่าครับ ตลอดระยะทางตามที่รับแจ้งเป็นป่าเขาที่เส้นทางเป็นไปด้วยความยากลำบากต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ5 กิโลเมตรจึงพบจุดที่พบร่องรอยของการล่าเหยื่อ ที่เห็นคือเส้นขนของวัวที่เคราะห์ร้ายถูกกัดและกระชากร่างมาตามเนินเขาที่ลาดชันชนเข้ากับต้นไม้ห่างไปไม่ไกลเจ้าหน้าที่พบรอยเท้าหลายรอยวัดขนาดได้ราว12 เซนติเมตรซึ่งนักวิชาการจากสถานีวิจัยสัตว์ป่าดอยเชียงดาวยืนยันว่าเป็นรอยเท้าของเสือโคร่ง
พอเราเดินสำรวจรอยมาเรื่อยๆก็จะเห็นรอยเสือที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับเห็นช่วงระยะก้าวระยะ แล้วก็อุ้งตีนของเสือนะครับ จากการที่เราวัดดู เราสามารถ identify ได้ว่าตัวนี้ก็คือเป็นเสือโคร่งจริงๆนะครับอาจจะเป็นเสือโคร่งเพศผู้แต่ขนาดลำตัวเนี่ยเรายังไม่แน่ชัดต้องเอาระยะช่วงก้าวนะครับไปเปรียบเทียบกับสถิติที่เคยมีอยู่นะครับ
นักวิชาการป่าไม้ยืนยันว่า หลังจากมีเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเข้าไปดูจุดเกิดเหตุต่อเนื่องเชื่อว่าเสือโคร่งตัวนี้น่าจะหลบไปไกลจากพื้นที่แล้ว ขั้นตอนหลังจากนี้จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อพิจารณาแนวทางการดำเนินการต่อไปแต่เบื้องต้นต้องกันชาวบ้านออกจากพื้นที่ป่าในระยะ2 เดือนเพื่อให้แน่ใจว่าเสือโคร่งตัวนี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือการแบ่งเส้นระหว่างพื้นที่ป่ากับเขตชุมชนเพราะจุดที่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านโดนเสือโคร่งทำร้าย ล้วนอยู่ในเขตป่าของอุทยานแห่งชาติศรีลานาทั้งสิ้น การไม่บุกรุกพื้นที่ป่าน่าจะเป็นทางป้องกันและรักษาสมดุลของธรรมชาติได้เป็นอย่างดี